สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของ หุ้น3รัฐประจำวันที่ 20 มกราคม 2565 เนาะ ของประเทศอังกฤษก็มีหุ้นของอังกฤษเนาะมี 0 กับ 7 นะคะ ตัวกันตัวรองก็คือ 8 กับ 1 เนาะ 3 ตัวเราก็จับวางไว้ให้ละ ก็เพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางนะคะ 789 198 809 243 302 930 เนาะ เมื่อวานนี้ของเราคลิปแรกก็เข้าทั้ง3รัฐเลย ของอังกฤษก็เข้า 66 เนาะ ต่อมาก็เป็นของเยอรมนี เยอรมันก็ 4 กับ 5 ตัวเด่น ตัวกันตัวรองก็ 2 กับ 7 นะคะ 3 ตัวเราก็วางไว้ให้ 204 293 423 951 เนาะ ของเราก็เข้าเมื่อวานนี้เข้า 16 นะ ของเยอรมัน ต่อไปเป็นคลิปของรัสเซียนะคะ ของรัสเซียก็มีเด่น 8 กับ 1 ตัวกันตัวรองก็ 0 กับ 7 นะคะ 3 ตัวแล้วก็วางแนวทางไว้ให้เนาะ ของเราก็เข้า 31 นะ เมื่อวานนี้เกือบถูก 3 ตัวตรงๆเนี่ย ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดี เฮงๆรวยๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยนะคะ คลิปของเราไม่มีหลุดสักคลิปนะ เข้าทุกคลิปเลย เมื่อวานเข้า3รัฐเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆปังๆนะ โชคดีบนล่างนี่จะ3ตัวตรงๆก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ โชคดีร่ำรวยค่ะ สวัสดีค่ะ